อ่า อ่ารับดอกไม้ก่อนรับดอกไม้ก่อนนะคะ
โอ้สวยมากเลย
เดี๋ยวนะทำไมทุกรุ่นนี่เขาจะต้องมีแบบแบงค์เบิง บอกเราไงใครรู้จักเราเนี่ยเอาถุงเหรียญมาห้อยคอเราก็ได้ ทำไมไม่มีใครเตรียมมาให้เราบ้างเลยเนี่ยสหงสหายหายไปหมดอ้าวเมื่อกี้นะคะเราบอกกันว่าวันนี้เนี่ยมีของขวัญมาฝากแน่นอน
ครับ
อยากได้ไหมเอ่ย แอบของฟรีเราชอบเดี๋ยวน้องๆเอาน้องๆมาก่อน น้องๆออกมาก่อนเร็ว
มาเร็วมาเร็วเร็วเร็ว
อย่าให้รอเดี๋ยวจะเกินนาน นิดหนึ่งนิดหนึ่งมา
เขินเหมือนกันนะเนี่ยใส่เสื้อตัวนี้ ฮะ
เดี๋ยวนะ ถามก่อนถามก่อน กรี๊ดเนี่ยกรี๊ดเพราะว่า โอ๊ย
แฟนคลับพี่จีนมาเยอะเนี่ยวันนี้
โอ๊ย
กรี๊ดเพราะเสื้อหรือกรี๊ดเพราะคน
กรี๊ด เออหรือว่ากรี๊ดเพราะว่าสะใจในอารมณ์เอายังไง
แต่แต่ที่ผมใส่เนี่ยเห็นว่าเพลงนี้มันฟังสบายไงก็เลยเอามาใส่
อ๋อ
ไม่แต่แต่พี่นะแต่เห็นหน้าแกเนี่ยข้างหลังนั่งแบบใส่ดิว คือคืออยากใส่ก็อยากแต่ใจนึงก็กลัวแป๊ะ
คือของอย่างนี้เนี่ยมันถ้าคิดจะใส่แล้วมันต้องเลิกคิดแล้วล่ะ
ใช่
มันต้องเลิกคิดแล้วอ้าวมาแจกของรางวัลกันดีกว่า
โอ้น่า
ปลาหมึกปลาหมึกสะใจปลาหมึกสะใจ
อ่า ทีนี้ค่ะน้องๆจะมาแจกของรางวัลแต่ว่าจะมีจับฉลากฮะนี่ให้เงินกันเลยเหรอคะพี่
ว้าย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 
หรือก็ให้ค่าตัวแล้วไปได้แล้ว
อ่าแล้วแล้วนี่คือหักมาจากค่าตัวน้องๆใช่ไหม
ไม่ใช
เอ่้ย
อ้าวจับตั้งแต่คนแรกเลยดีกว่าเอาใครก่อนดี
ครับ
เอา
ยินดีด้วยครับ
ยัง
ยังครับ
ยัง
อ่ะเอาพี่อิดก่อนเลยมาพี่อิดครับเชิญพี่อิดครับ
นักข่าวไปไหนเนี่ย อ่าพี่มาก่อนอ่ะ
อ่ะผมก่อน
ขอเชิญผู้
นี่เหรออ่าได้ครับ
อ่า
โอ้โห
ยินดีด้วยครับ
ยัง
คนคนเชิญรางวัลทำไมหน้าตาดีจังเลย
มันแรงเลย
เดี๋ยวเขาเขามีชื่อใหม่นะ
เรียกว่า
ว่า ว่า
สิริพันธ์หนังเหนียว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เพราะว่า
เพราะอะไรหนังเหนียวเพราะอะไร
ถูกต้อง
หนังเหนียวเพราะฟันไม่เข้า ว้าย
ไม่ไม่เขาบอกว่าเวลาโอ๊ยดูรักเชียว รักกันมาก
เออก็ดูเขาดูรักกันนะรุ่นนี้นะเออ
นะ อืม มาจับรางวัลกันดี
อา
จับรางวัล
กว่า
จับรางวัลจ้า
ดีกว่ามา
อ่ะสวยจะสวย
มา โอ้จะโยกไปไหนเนี่ย เอ๊ะ
เอออ่ะ
จับกี่ใบนะ อ๋อใบเดียวเหรออ๋อโอเค
ไปเดียวไปเดียวไปเดียว
ดันหล่นไปข้างล่างหาไม่เจอ
มันจะอลังการทำไมเนี่ย
และผู้โชคดีได้แก่
วี
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหลงละครใหญ่มากเลยเนี่ยไปถึงวีเนี่ย
สักอย่างสักอย่างสักอย่างมา
ตัว J
อ่า
กินแล้วกินแล้ว
J W E N หรือเปล่า
J เจตริน
ไม่ใช่
J จินไต
อ่า
J มนทน
อ่ะตัว
อ้าว
พอแล้ว
อีกไอ้อีกก็อยู่นี่แหละเอา
J สิบครับ
เออ
J สิบอยู่ไหน
อันนี้
โอ้
J สิบ
รับเลยไหมคะ
J สิบ
มาเลยมาเลย
มาเลยเจ็ดสิบมาเลยมาเลยมาเลย
มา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 
เราต้องมาเขาเรียกอะไร
โอ้โห
ชมงามอารามแท้
เฮ้อ
ตะลึง
เฮ้อเฮ้อ เฮ้อ เราเขาเรียกอะไรมาโชว์ตัวกันนิดนึงใครเป็นผู้โชคดีของเรา
อ่าครับ
เย้
อ่า รับจากมือน้องอิดเลย
รับอะไรครับรับบัตรเนี่ยนะ
อ่านี่ค่ะนี่ค่ะ
เต้นใช่ไหม เอาเอาแล้ว
ทักทักอย่างนี้ทักอย่างนี้ไม่ลุกนี่ไม่ลุกนี่
ฉันนึกว่าใคร
อ่า
อ่า
เสียศักดิ์ศรีอย่างมากแต่ว่าตอนนี้เนี่ยต้องให้หนุ่มๆเนี่ยเขามีแรงเยอะเขาใส่กระหน่ำกันไปก่อน
น่ะ
อัดอั้นมานานแล้ว
เรา สาวๆเนี่ยเราไปแต่งตัวให้แรงขึ้นกว่านี้อีกนิดไหม
แรงแรงมีแรงกว่านี้อีกเหรอคะ
แรงกว่านี้อีกนิดไหม เออไหนๆ
เมื่อกี้ก่อนขึ้นนะเย้เย้เย้กูใส่ชุดไหนดี
เบาไปไหม
โอ้ยแล้วแต่ละชุดที่มันเอามานะ
อ่า
แบบ เออเลือกเถอะลูกจริง
คือกินกินถึงขั้นว่า
ก็เพื่อทุกคนไง
เฮ้ยอย่างนี้เราเรามาผิดไหมเราเอาแว่นเขามาใส่หน่อยไหม
ฮะ
เอาเลยเต็มที่
เพื่อเพิ่มรัศมีอะไรที่มันเข้ากับชาวบ้านเขาไหมอะไรอย่างเงี้ย
อื
แว่นเหรอ
ม
มันเอาแว่นมาสิบอันนะอยู่ข้างหลัง
เออ
แล้วขนมาเยอะมากรองเท้าอีกสิบคู่
โอ้
อ่ะ
ยไม่ถึง
อ่ะ
ดูถ้าใครจะต้องแต่งตัวอีกนาน
ใช่
แล้วเดี๋ยวให้หนุ่มๆเขาลุยไปก่อน
ให้เวลาไปแต่งตัว
น่ะให้สาว
ไป